การวางตัวให้เหมาะสมทำให้เราดูดี และเราไปไหนก็จะมีคนให้เกียรติและยกย่องโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์อันดับหนึ่งคือ นิสัยเป็นคนชอบนินทาคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์คนอื่นทำให้คนอื่นเขารู้ได้เลยว่าเราถูกรับการเลี้ยงดูมาเป็นอย่างไร อันดับสองเรื่องมารยาทและเราต้องรู้จักกาลเทศะ รู้จักการให้เกียรติคนอื่นเสมอ โดยเฉพาะคำว่าขอบคุณ ขอโทษ ขออนุญาต ต้องมีติดปากเอาไว้อยู่เสมอ อันดับที่ 3 เราต้องรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของผู้อื่น อย่าให้เกียรติและศักดิ์ศรีของผู้อื่นเนี่ยถูกทำลายด้วยคำพูดของเรา อันดับที่ 4 เราจะต้องมีความมั่นใจและมีความเป็นตัวของตัวเอง อันดับที่ 5 ทำให้เราเองเนี่ยเป็นมิตรภาพกับคนอื่นทำให้คนอื่นเขาอยากจะค้นหาสิ่งที่อยู่ในตัวเรา และทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าถึงเราให้ได้ง่ายที่สุด เราเองนะครับจะต้องมองคนอื่นด้วยความเมตตา ทั้งหมดเนี่ยครับมันจะทำให้เราดูดีและมีเสน่ห์และดูมีค่าขึ้นมาเลยทันที เราเป็นเพื่อนกันนะครับ จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ